สินค้าอันดับหนึ่งที่เลือกมาขายช่วงปลายปีนะคะ ดูให้ถึงท้ายคลิปนะคะทรายจะพาเข้าโกดังงานกระสอบค่ะ แล้วก็จะมาบอกกันว่าส่งสินค้ามาถึงไทยยังไง ให้ค่าส่งถูกที่สุดนะคะ อันนี้นะคะหนีไม่พ้นเลยสินค้าอันดับหนึ่งต้องบอกว่าเป็นงานไหมพรมค่ะ ตอนนี้ในหัวหลายๆคนก็บอกว่าต้องเป็นไหมพรมคละแบบแน่เลย เพราะว่าต้องบอกว่า ราคาถูกกำไรงาม แต่อยากให้ฟังตรงนี้ก่อนนะคะ อย่างตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นงานไหมพรมค้าแบบจริงค่ะ แล้วก็ราคาเนี่ยสุดแสนจะถูกเลย เขาลงไว้ว่า 0.1 ดอลลาร์ถึง 0.5 ดอลลาร์นะคะ ก็ตีออกมาประมาณสักประมาณ 3 บาทกว่าถึง 18 บาทละกันแบบนี้นะคะ อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าต้องระวังให้ดีๆ อย่างหลายๆคนมองว่าจะสั่งของผ่านในเว็บ 1688 ใช่ไหมคะ ลองสั่งขั้นต่ำมาดูก่อนค่ะ เพราะอะไร ลองสั่งขั้นต่ำมาก่อน แล้วก็การที่ส่งทางรถนะคะ อยู่ที่ประมาณ 4-6 วันเท่านั้นเอง แปลว่าของเนี่ยมาถึงทันใจเราแน่นอนค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราควรจะไปต่อกับร้านนี้ หรือว่าจะพอแค่นี้นะคะอย่างตอนนี้นะคะ เราคิดว่าเราจะขยายกิจการเอาซะว่าเราขายส่งแล้วเราขายเรามีฐานลูกค้าละเราแน่นอนค่ะ เราต้องไปเหยียบที่จีนสักวันหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะใส่พาเข้าโกดังเหมือนกับตอนที่เราไปทริปเลยนะคะ อย่างตอนนี้เนาะมันจะเป็น feel แบบว่าเราได้หยิบได้จับนะคะ ได้สอบถามราคาได้ดูคุณภาพ สุ่มเช็คด้วยงานเป็นยังไงงานสกรีนติดไม่ติดเลอะไม่เลอะอะไรยังไง คุณภาพเป็นยังไง packing เป็นยังไงนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแม่ค้าไลฟ์สดในเมืองไทย แม่ค้าที่รับของไปขายที่ประตูน้ำแพลตินัมนะคะ หรือว่าปล่อยตัวแทนอะไรก็แล้วแต่จะต้องมาแบบนี้เลยนะคะ ผ่านแบบนี้มาทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือผ่านมือไซทั้งนั้นเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็เราพาไปถึงแหล่งเลยไม่คือจะบอกว่าการที่เราพาลงแหล่งนะคะหมายความว่ามันเป็นแหล่งที่รวมเสื้อผ้าจากหลาย ๆ โรงงานทั่วประเทศจีนนะคะ ไม่ต้องเสียเงินไปตามล่าค่ะ ไม่ต้องเสียเงินนั่งรถนั่งลาไปให้มันไกลแล้วก็เสียเงินเปล่าประโยชน์นะคะ เรามาที่แหล่งเลยนะคะ ทีนี้พอเวลาที่เรามาที่แหล่งนะคะ อย่างที่ไซบอกค่ะ เราจะได้ดูงานด้วยว่างานมันเป็นยังไง เพราะว่างานคละแบบต้องบอกว่าคละก็คือคละจริง ๆ ค่ะ เพราะมันมีทั้ง อย่างบางทีเราสั่งผ่านหน้าเว็บ1688ใช่ไหมคะ แน่นอนแหละก็คือ 80% อ่ะอาจจะแบบได้ของไม่โดนใจบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยต้องคือใส่ถึงบอกว่าส่งมาตามขั้นต่ำดูก่อนนะคะ ว่างานเป็นยังไง แต่ทีนี้คืออย่างสมมติว่าเราไปที่ประตูน้ำใช่ไหมคะสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้แล้วก็อย่าลืมเด็ดขาดคือใส่บอกว่าเวลาที่เราจะขายอะไรสักอย่างนะคะ เราต้องลงตลาดดูก่อนว่าสินค้าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นเราไปประตูน้ำใช่ไหมขายส่งเสื้อผ้าไหมพรมเนาะสนามไหมพรมอยู่ที่ประมาณตัวละ101ยกตัวอย่างเช่นนะคะเวลาที่เราดูในหน้าเว็บ1688เนี้ยค่ะเราก็ต้องดูแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดต่ำกว่า80เนี่ยอันนี้ต้องคิดก่อนแหละนะคะ เราต้องดูด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยย้ำเตือนเราแล้วช่วยเราสกรีนงานด้วยนะคะอ่ะอย่างตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โกดังเนี่ยอ่ะเราสามารถหยิบจับและเลือกดูงานได้เลยนะคะ อันเนี้ยค่ะเราจะไปกันเมื่อเวลาที่มีทริปเดินทางนะคะ อันเนี้ยเป็นทริปกวางโจวแล้วบอกเลยว่า